เรื่องการเจาะชิ้นเนื้อเต้านม หลายคนอาจสงสัยว่าการเจาะชิ้นเนื้อเต้านมคืออะไร ควรเจาะชิ้นเนื้อเต้านมเมื่อไหร่ ต้องเตรียมตัวและมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เราจะมาหาคำตอบในคลิปนี้กันนะคะ การเจาะชิ้นเนื้อเต้านมคืออะไร คือการตรวจเพื่อระบุสาเหตุของก้อนหรือสิ่งผิดปกติในเต้านม ด้วยวิธีการอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์เป็นเครื่องบอกตำแหน่ง โดยรังสีแพทย์จะตัดชิ้นเนื้อที่ผิดปกตินั้น แล้วส่งไปให้แพทย์วินิจฉัยว่า เนื้อเยื่อที่ผิดปกตินั้นคือมะเร็ง เนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็ง การติดเชื้อ หรืออื่นๆ ควรเจาะชิ้นเนื้อเต้านมเมื่อไหร่ มีก้อนที่น่าสงสัย เป็นเนื้องอกหรือก้อนมะเร็ง มีหินปูนลักษณะผิดปกติ ข้อดีของการเจาะชิ้นเนื้อเต้านม มีความแม่นยำสูง แผลขนาดเท่ารูเข็ม เล็กกว่าแผลผ่าตัดทั่วไป ความเจ็บน้อย ฟื้นตัวไว ใช้ระยะเวลาทำหัตถการไม่นาน สามารถได้ผลชิ้นเนื้อเพื่อนำไปวางแผนการรักษาต่อไป การเตรียมตัวก่อนการเจาะชิ้นเนื้อเต้านม มีขั้นตอนอย่างไร รับประทานอาหารได้ตามปกติ งดยาก่อนวันนัด ถ้าผู้รับบริการรับประทานยาแอสไพริน วาฟาริน หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดอื่นๆ ให้ปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ ถึงแนวทางการปฏิบัติในการงดยาก่อนวันนัดตรวจ ขั้นตอนการเจาะชิ้นเนื้อเต้านม จัดผู้ป่วยอยู่ในท่าที่เห็นรอยโรคชัดเจน โดยส่วนใหญ่หากใช้อัลตราซาวด์ในการหาตำแหน่งก้อนเนื้อ ผู้ป่วยมักนอนราบ ใช้ผ้าหนุนบริเวณเต้านม จากนั้นเปิดตำแหน่งบริเวณเต้านมที่จะทำหัตถการ แพทย์ทำการตรวจอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์หาตำแหน่งลักษณะผิดปกติ หลังจากได้ตำแหน่งก้อนหรือหินปูน แพทย์ฉีดยาชาเฉพาะที่ จากนั้นใช้เข็มชนิดพิเศษตัดชิ้นเนื้อที่สงสัยส่งตรวจ ขนาดของเข็มจะใหญ่กว่าเข็มที่ใช้เจาะเลือดเล็กน้อย ส่งชิ้นเนื้อไปตรวจทางพยาธิวิทยา กดแผลประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที และทำการปิดแผลด้วยแผ่นกันน้ำ ความเสี่ยงการทำหัตถการการเจาะชิ้นเนื้อเต้านม อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการแพ้ยาเฉพาะที่ ซึ่งไม่สามารถคาดการณ์ก่อนได้ อาจเกิดเลือดออกหรือเลือดคั่งบริเวณที่เจาะตรวจชิ้นเนื้อ อาจทำให้มีอาการบวม เขียวช้ำบริเวณที่เจาะได้ อาจพบการติดเชื้อบริเวณตำแหน่งที่เจาะชิ้นเนื้อได้ หากเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง ซึ่งพบได้น้อยมากในการทำหัตถการดังกล่าว อาจทำให้ต้องรักษาในโรงพยาบาล และอาจได้รับการรักษาเพิ่มเติม หากมีความจำเป็น คำแนะนำหลังทำหัตถการ ใช้แผ่นประคบเย็นที่บริเวณแผลใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงมากใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง รับประทานอาหารได้ตามปกติ รับประทานยาแก้ปวด พาราเซตามอลได้ หากยังเห็นรูเข็มปิดไม่สนิท ให้ใช้ยาเบตาดีน หรือยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดบริเวณรูเข็ม สามารถอาบน้ำได้โดยไม่ต้องแกะผ้าปิดแผล สามารถแกะผ้าปิดแผลออกได้ใน สอง วัน อาจมีรอยช้ำ สามารถหายเองได้ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ใช้น้ำอุ่นประคบได้ หากมีอาการผิดปกติ เช่น อาการปวดแผลมาก เต้านมข้างที่ทำหัตถการมีขนาดโตขึ้น มีไข้ รอบแผลบวมแดง หรือมีสิ่งขับหลั่งออกมา ให้มาพบแพทย์เพื่อประเมินความผิดปกติ